สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับ แต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับ ใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับ จะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะครับ อยู่กันในช่อง NuenGGTC เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเกมก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุกกี้กระเทียมดำจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะครับที่เอ่อเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าใครแบบไม่มีเพชรก็สนใจก็เติมได้นะครับ ก็เป็นแพ็คคุกกี้เนาะ ลกกระเทียมดำนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาคำอธิษฐานน่ารักนะครับ สัตว์เลี้ยง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค อ่ะอันนี้นะครับที่เห็นเลยนะครับ เหมือนจะต้องวิ่งทุกวันนะเออวิ่งทุกวันแล้วก็รับเพชรนะครับเนาะอ๋อวิ่งทุกวันน่าจะเป็นกิจกรรมวิ่งทุกวันนะครับ วันที่หนึ่ง ไม่รู้ว่ามีเพชรเท่าไหร่นะก็วันวันเสาร์นี่น่าจะเพชรเยอะนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองวิ่งไหมอ่ะลองวิ่งสักเกมหนึ่งเนาะอ่า วิ่งทุกวันเหมือนกันนะครับกิจกรรมมาเนาะ อยากรู้เหมือนกันอ๋อก็คือ โอ้โหเราเก็บเพชรได้เท่าที่เก็บได้เนาะ โอ้ยเพชรเม็ดใหญ่ มีเพชรเม็ดใหญ่ด้วยทุกคน <laughs> เฮ้ยเนี่ยเพชรเม็ดใหญ่อย่าลืมเก็บนะครับได้เพชรเยอะนะฮะ โอเคนะครับโอ้ยสนุกจังเลย <laughs> ได้เก็บเพชรด้วยนะครับอ่ะโอเค โอ้อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะเก็บได้มากหรือน้อยนะต้องวิ่งแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะ <laughs> น่าจะมีแม่เหล็กนะมีแม่เหล็กไหมใช้แม่เหล็กได้นี่สวยเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้อันนี้อยู่ที่เราเนาะว่าเราจะเก็บได้เท่าไหร่นะครับโอ้โห ว้าวน่าสนุกจังเลย <laughs> โอ้ได้สองร้อยสามสิบห้าเพชรนะครับบางคนอาจจะเก็บได้เยอะกว่านี้นะเฮ้ยแต่ก็ดีนะครับอย่างน้อยเราก็ยังเก็บนะครับมาวิ่งกันได้นะครับทุกคน เอ่อ นี่นะครับพรุ่งนี้นะครับเออวันเสาร์เนี่ยดูจากถุงเพชรเนี่ยน่าจะเป็นเพชรเยอะนะครับทุกคนอย่าลืมมาวิ่งเก็บกันนะครับอ่าต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับวิ่งสามวันกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ อ่าเหมือนจะต้องวิ่งสามวันติดต่อกันนะครับใครเคยเล่นคุกอ่าวิ่งสุขภาพประจำได้จะต้องวิ่งครบทุกครั้งเนาะแล้วก็จะได้ของรางวัลก็คือ สมมตินะครับว่าเขาจับให้เจ็ดคนใช่ไหมมันจะเป็นเจ็ดคนเนาะ แต่ก่อนนะผมไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงเนาะอ่ะโอเคอันนี้คร่าวๆแล้วกันว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็จะเป็นสมบัติแม่เหล็กนะครับเนาะไม่ใช่แม่เหล็กดิสมบัติ อ่าคิ้วไฟฟ้าช็อตนะฮะผมเรียกว่าแม่เหล็กแหละเพราะว่าผลิตแม่เหล็กนั่นแหละ <laughs> นะครับโอเค อ่าน่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตมาประมาณนี้นะครับตารางเช็คชื่อใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็จะเป็นนะครับสมบัติใหม่ด้วยนะครับนี่เลยยันนะฮะ อันนี้กรงเล็บมังกรไม่ใช่เนาะ อ่ะ นี่นะครับจะเป็นยันนะฮะนี่เลย challenge สมบัติยันนะฮะอุ้ยเขาทำใหม่สวยมากเลยนะครับ อ๋อสวยนะอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่อันเนี้ยสวยเนี่ยชอบที่แสดงตรงเนี้ยสวยมากเลยนะครับ อ๋อสมบัติยันเข้ามาใหม่แล้วก็คุกกี้กระเทียมดำนะครับเดี๋ยวมาพูดก่อนนี่เลยนะครับแกนแชมเปี้ยนลีกนะฮะมาแล้วนะครับกดเข้าร่วมไปเลยนะฮะแล้วก็วิ่งได้ที่โลเหมือนเดิม <laughs> อ่ะอย่าลืมมาวิ่งกันนะครับแกนแชมเปี้ยนลีกนะครับมาแล้วนี่นะฮะโอเคแล้วก็จะเป็นโรงเรียนล้างเขย่าขวัญนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่าคืออะไรเดี๋ยวมาเล่นกันด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นโหมด custom run นะครับที่อ๋อแจกคุกกี้นะครับไม่ได้แจกดิเราต้องเล่นนะครับเพื่อหาคุกกี้รสกระเทียมดำกับสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบ candy น่าจะใช่นะครับก็มาหาเล่นกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปเนาะเป็นคลิปเก็บเงินเหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันได้นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลับคุกกี้นะครับที่เอ่อยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่เหมือนจะปรับปรุงหรือเปล่าอ๋อสิ้นสุดไปแล้วนะครับผมยังไม่ได้แลกแบงค์เลยนะครับ นี่เราเอาของรางวัลมาแลกได้นะผมยังไม่ได้แลกเลย โอเคเหมือนจะยังไม่เอาออกเหมือนให้คนแบบดีนะคนที่ยังไม่แลกของรางวัลเนี่ยไปแลกได้นะครับเอออันนี้ถือว่าดีนะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็จะเป็นไฮไลท์หลักเลยนะครับก็คือสนามแข่งนะครับที่ทางเกมได้ปรับมาใหม่นะครับอันนี้คือประลองแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือเรายังไม่มันยังไม่เปิดนะซึ่งทางเกมเขาจะทำให้นะครับ อ่ะ อ๋อเราต้องดูสรุปผลคะแนนซีซั่นก่อนนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ดูสรุปผลคะแนนนะครับไม่สามารถแลกได้เนาะอ่ะผมจบที่ Challenger หนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะครับ อ่าซีซั่นใหม่เริ่มนะครับเป็นซีซั่นกระเทียมกับอ่าสัตว์เลี้ยงมานะครับ อันนี้เลยนะฮะ อ๋อก็คือใครจะเข้าโหมดนี้นะครับต้อง rank Master ขึ้นไปก่อนนะ rank Master ขึ้นไปก่อน Master นี่ก็คือโอ้โห top top เท่าไหร่เนี่ยอ๋อถ้วยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนาะจึงจะ Master เนาะโอเค มันมีโล่ใหม่เข้ามานะครับทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีโล่ โล่ที่เพิ่มเข้ามานะครับจากสายลุงเป็น Master นะครับ Master สอง Master หนึ่ง Challenger สาม Challenger สอง Challenger หนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น Legend นะครับ อ่านี่เลยมีของเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งเล่นเก็บเอานะครับและส่วนต่อไปก็จะเป็นของรางวัลที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ อ่ จะเป็น skin นะครับ skin คุกกี้กระเทียมดำนะครับ แล้วก็เยลลี่กระเทียมดำเอ้ยมีสมบัติอันนี้ให้แลกด้วยดีนะ เออเพราะว่าผมจะได้แบบไม่ต้องใช้ point ในการแลกเยอะนะครับสมบัติ legendary เนาะอ่าโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบป้องกันถ้วยนะครับ ที่ทางเกมบอกนะครับ เดี๋ยวผมไว้จะมารีวิวอีกทีนึง แล้วก็จะมีด่านใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ห้องวงกตแก้วเหนือจินตนาการนะ น่าจะประมาณนี้นะครับในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ อาจจะมีตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ